อืม นี่เลยค่ะเพื่อน เป็นขนมปังเลเยอร์จริงนะคะ
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จอยก็จะมาทำ เอ่อ ขนมปังที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ค่ะ คือขนมปังเลเยอร์นะคะ หรือว่าขนมปังพันชั้นที่เขาเรียกกันนะคะ แต่ว่า เอ่อ จอยจะไม่ทำขนมปังเองนะ แต่จะเอามาทำด้วยวิธีของจอยเองค่ะ ก็คือจะเอาขนมปังสำเร็จรูปเนี่ย มาทำเป็นขนมปังเลเยอร์ในแบบฉบับง่ายๆที่เราสามารถทำเองได้ อยากจะลองทานในเมนูที่เขาฮิตกันแต่ราคาค่อนข้างสูง ส่วนที่ของนำเข้า อันนี้จะค่อนข้างกังวลเนื่องมาจากว่า มันใช้เวลานานมากกว่าที่จะมาถึงไทยนะคะ นั่นหมายความว่ามันอาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เนาะ อ่า ยังไงเดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการทำกันได้เลยค่ะ ส่วนประกอบนะก็จะมีขนมปังนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ อันนี้ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะ ก็จะเป็นปอนด์ใหญ่เนาะ แล้วก็ จะเป็นเนย แล้วก็อุปกรณ์อาจจะมีไม้ ที่นวดขนมปัง แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกค่ะ ก็คือ เราจะตัด ก่อน ตัดถุงให้แตกก่อนนะคะ เพื่อที่จะ เวลาเรากด ขนมปังลงไปอะค่ะ ถุงเขาจะได้ไม่ไม่แตกเอง เราทำให้เขาแตกก่อนนะคะ ไล่อากาศออกนะคะ อ่ะ อันนี้ ก็สูงหน่อยเนาะ เรากดลงเลยนะคะ รักษารูปทรงไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องจะไม่ค่อยสวยเนาะ กดลงให้แบนเลยนะคะ เอาอันนี้ออกด้วย หลากวันที่นะคะ ก็นวดน้องเลยค่ะ กดกดน้องนะคะ ที่จะต้องไว้ในถุงอะค่ะ เพราะว่า เอ่อ ขนมปังของเรานะคะ จะได้ไม่ ไม่แบบเสียรูปทรงเยอะนะ เพราะว่าเราต้องใช้แรงกด วันนี้เรามาในสโลแกน อร่อยฟิน อินซูลินพร้อมฉีดค่ะ <laughs> เราก็ทานได้นะคะ ขนมปัง แต่ว่าก็ทานบ่อยไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ ค่ะ ออกแรงกดนิดนึงนะคะ อ่า หลังจากที่ได้พอสมควรแล้ว เราก็เอาออกจากถุงเลยค่ะ ขนมปังเราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ใส่ถุงก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะปลิวนะคะ น้องก็จะไม่ ไม่ค่อยสวยเหมือนเขาทำเนาะ แต่ว่าเราก็ ทำทานเอง นะคะ ปังนะคะ คือ อันนี้ขอบ ขอบเขาก็จะต้องออกแรงกดนิดนึงนะคะ เพราะว่า มันจะ ไม่สวย ตรงขอบอะค่ะ ค่ะ เราทำให้น้องแบนที่สุดเท่าที่จะแบนได้นะคะ พันกันนวดไปเลยนะคะ โอเค หลังจากนั้น เราเอาแผ่นแรกออกนะคะ เหตุผลที่จะเอาออกเนื่องมาจากว่า จะจะต้องใส่เนยเข้าไปนะคะ เนยเนี้ยนะคะ ขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ เป็น เนยเค็มปกตินะคะ เนยแท้นะคะ มันจะให้ความหอมเนาะ อันนี้วิธีการของจอยง่ายๆเลย ก็คือบีบตรงมุมนี้ค่ะ แล้วก็ ตัดนะคะ เดี๋ยวโดนขนมปังเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็บีบเนยลงไปเลยค่ะ ด้านบนจะหนาหน่อยนะคะ เพื่อให้ซึมลงข้างล่าง แต่ว่าวิธีการจะทำให้ซึมนั้นเราต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟทิ้งนะคะ ตอนนี้เราเพื่อความหอม ใส่ถุงมือมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์เสริม พอดีจะลืมไปว่าด้านหลัง มันสามารถเปิดได้เนาะ นี่เป็นการทำขนมปังครั้งแรกของจอยเลยนะคะ แต่ก็คิดว่าถ้าจอยทำได้เพื่อนๆก็สามารถทำได้ค่ะ จอยไม่ค่อยถนัดเรื่องขนมหวานเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นช่วงนี้เขากำลังฮิตกันนะคะ เข้าไปเลย เอาให้หมดเลยนะคะ หนึ่งร้อยกรัมกับขนมปัง หนึ่งปอนด์เนยแท้ๆเลยนะคะ นี่คือหน้าตาก่อนเข้าไมโครเวฟนะคะ นี่ก็คือหน้าตาหลังจากที่เราเอาเข้าไมโครเวฟเสร็จนะคะ เมื่อกี้จอยลองใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้เวลาในการอุ่นเนยแล้วก็ให้เนยมันซึมเข้าไปในขนมปังเนี่ย ใช้เวลาจริงๆแล้วประมาณ สามนาทีนะคะ ประมาณ สามนาทีค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ ก็คือจอยก็ใช้ไม้จิ้ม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 ด้วยนะคะ เพื่อให้เนยเราซึมลงไปชั้นล่างๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเนยเยอะขนาดนี้ก็อาจจะลดปริมาณลงได้ค่ะ ค่ะ อ่า นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะเป็นขนมปังเลเยอร์ อย่างที่เราหวังไว้หรือเปล่าค่ะอืม นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นขนมปังเลเยอร์จริงนะคะ แต่เหมือนเนยน่าจะเยอะไปแล้วก็มันยังร้อนอยู่อะค่ะ นี่นะคะ ก็คือมันจะแยกออกมาเป็นชั้น ข้างในมันร้อนมากเลยนะคะ ค่ะ แต่เดี๋ยวจอยจะรอให้เย็นสักครู่แล้วก็เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ แต่คือกลิ่นเนยคือหอมมากเลยค่ะทุกคนนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ว่าอร่อยไหม อืม หอมเนยมากค่ะ อืม เนยเต็มคำเลย อร่อยดีค่ะทุกคน ยังไง ถ้าใครอยากจะไปลองทำที่บ้านก็ลองทำทานได้นะคะ ใครชอบเป็นแบบ เนยจืด อาจจะโรยน้ำตาลใส่น้ำตาลนิดนึง ถ้าสำหรับคนที่ชอบหวานนะคะ แต่ว่าจอยชอบรสชาติของเนยเปล่าๆ วันนี้ก็ จอยก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรหรืออยากให้จอยทำเมนูอะไร ก็ กดไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจอยจะพยายามเข้าไปตอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ